สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องชงกาแฟรุ่น Maximus PRO รูปแบบใหม่ 2022 ครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องที่หลายคนเห็นหน้าค่าตา แล้วก็คุ้นมานานแล้วครับกับเครื่องนี้ ซึ่งเราขายมามากกว่า 1,000 เครื่องครับ และตัวนี้ครับเป็นรุ่นใหม่ ซึ่งออกมาในปี 2022 ครับ หน้าตาเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นว่ามันอาจจะดูเหมือนกันครับ แต่ว่าในส่วนของภายในเนี่ยมีการปรับปรุงระบบภายในครับ รวมถึงอุปกรณ์ข้อต่อต่างๆ วาล์วต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้นครับ และวันนี้โอมจะมารีวิวเครื่อง Maximus PRO รุ่นนี้ครับ ก่อนอื่นเลยครับเรามาดูในเรื่องของดีไซน์ของเครื่องนี้ครับตัวเครื่องนี้ครับมีขนาด dimension ครับจากซ้ายไปขวาอยู่ที่ประมาณ 34 เซนครับแล้วก็มีความลึกจากหน้าไปสู่หลังครับอยู่ที่ 52 เซนแล้วก็มีความสูงจากขาขึ้นมาข้างบนครับ 43 เซนครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเครื่องขนาดเล็กที่สามารถจัดวางได้อย่างง่ายดายครับแล้วก็เหมาะกับทุกบาร์ด้วยครับตัวเครื่องของเราครับมีทั้งหมด 2 สีก็คือสีขาวแบบนี้เลย จะดูมินิมอลมาก แล้วก็ขาวตัวนี้จะเป็นขาวสีพิเศษ ซึ่งมีชื่อว่า Glossy White นะครับก็จะมีความเงา แล้วก็มีความขาวที่โดดเด่นแบบโอโมมากกว่าสีขาวปกติทั่วไปนะครับ ส่วนของข้างหน้านะครับก็จะเป็นสีที่เป็นเหมือนกับเป็นสแตนเลสครับจะมีความเงาซึ่งเหมือนกระจกเลยนะ มันเงามากเลยนะครับด้านล่างนี้ก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็นสแตนเลสเหมือนกัน หัวกรุ๊ปขนาด 58 มิลครับแล้วก็ข้างบนครับก็สามารถวางแก้วได้ ซึ่งข้างบนเนี่ยจะเป็นฟิล์มติดอยู่เนาะเราสามารถลอกออกมา ก็จะมีวัสดุที่เป็นเหมือนสแตนเลสข้างบนหมดเลยนะครับเราสามารถวางแก้วไซส์ 8 ออนซ์ได้ประมาณสัก 5-6 ใบข้างบนนะครับส่วนนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆครับก็จะมีแผงปุ่มอยู่ด้านซ้ายครับเราจะเห็นว่าในแผงปุ่มเนี่ยครับจะมีทั้งหมด 5 ปุ่ม แล้วก็มีปุ่มไฟนะครับอยู่ข้างล่างตรงนี้เนาะซึ่งไฟตัวนี้จะเป็นตัวตัดต่ออุณหภูมิครับซึ่งก็จะบอกว่าตัวเครื่องเนี่ยทำการต้มนะครับแล้วก็พออุณหภูมิมันถึงมันก็จะตัดเองอัตโนมัตินะครับตัวปุ่มซ้ายจะเป็นปุ่ม power นะครับในการเปิดปิดเครื่อง ปุ่มด้านบน 2 ปุ่มครับก็จะเป็นปุ่มในการตั้งปริมาณน้ำซึ่งปุ่มซ้ายเนี่ยก็จะแทนค่าด้วย single shot หรือว่าทำกาแฟ1ช็อตเอาไว้เสิร์ฟเมนูร้อน ส่วนขวามือครับก็จะเป็นปุ่ม double shot ครับหรือการทำกาแฟ2ช็อตซึ่งเอาไว้เสิร์ฟกาแฟเย็นนั่นเอง ข้างล่างก็จะเป็นท่อน้ำร้อนตรงนี้นะครับส่วนปุ่มขวาล่างสุดตัวนี้ที่เป็นรูปนิ้ว แล้วก็เป็นรูปแก้วกาแฟเนี่ยก็คือปุ่ม manual ซึ่งเป็นการกำหนดปริมาณน้ำเอง หรือว่าในการ flush หัวชง ล้างหัวชงก็จะใช้ปุ่มนี้นะครับตัว power หลักของเครื่องเนี่ยที่เป็น main power ครับจะอยู่ด้านล่างฝั่งขวาตรงนี้นะครับเราก็จะเปิด power ก่อน หลังจากนั้นเราก็จะกดปุ่มเพื่อเปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งซึ่งอยู่ข้างบนนี้ ตอนที่เพื่อนๆเปิดเครื่องเนี่ยครับตัวเครื่องจะมีไฟกระพริบนะครับระหว่าง 1 กับ 2 สลับไปมานะครับซึ่งในขั้นตอนนี้ถือว่าเครื่องกำลังทำการต้มน้ำอยู่แต่ถ้าเกิดไฟติดพร้อมกัน 5 ดวงแบบนี้ครับแปลว่าเครื่องพร้อมใช้งานแล้วครับตัวด้านขวามือครับก็จะมีตัวท่อน้ำร้อนนะครับซึ่งตัวนี้เราสามารถปรับได้เนาะอยากจะให้เอียงไปทางไหนก็ได้นะครับมีเกจวัดแรงดันของปั๊มครับอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายตัวนี้ครับก็จะเป็นในเรื่องของการ steam นมซึ่งการ steam นมตัวนี้ก็จะเป็นแบบมือหมุนนะครับนี่ โอเคคราวนี้เรามาดูในส่วนของการทำงานภายในเครื่องดีกว่าครับตัวเครื่อง Maximus PRO รุ่นนี้ครับมี boiler จำนวน 2 ใบครับซึ่ง boiler ลูกแรกเนี่ยเราใช้เป็น boiler หลักในการ steam นมตัว steam boiler เนี่ยจะมีขนาดใหญ่ถึง 1 ลิตรครับซึ่ง boiler นี้ใช้หน้าที่ในการทำน้ำร้อนซึ่งอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ steam นะครับการใช้งาน steam ของเครื่องนี้จะแตกต่างกับเครื่องเล็กอย่างสิ้นเชิงเลยซึ่งเครื่องชงกาแฟรุ่นเล็กรุ่นอื่นครับเวลาที่เราทำการ steam นมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการเปิด limit switch ซึ่งเวลาเราหมุนปุ๊บเนี่ยมันจะมีคลิกไปแตะสวิตช์พอแตะปุ๊บเนี่ย boiler มันจะเร่งความร้อนครับและปั๊มจะทำงานรีบเอาน้ำเนี่ยเข้ามาใน boiler และเปลี่ยนน้ำเนี่ยให้กลายเป็นไอครับซึ่งระบบแบบนี้ครับก็จะเป็นระบบแบบเครื่องเล็กซึ่งใช้ระยะเวลาในการ steam นานกว่าเครื่องใหญ่นั่นเองแต่รุ่น Maximus PRO รุ่นนี้จะแตกต่างออกไปครับเพราะว่าตัว boiler 1 ลิตรเนี่ยเขาจะมีไอน้ำเนี่ยมารออยู่แล้วครึ่งหนึ่งฉะนั้นตัวนี้จะไม่ใช่เป็น limit switch แต่จะเป็นเกลียวเวลาเราเปิดก๊อกน้ำครับฉะนั้นเวลาเรา steam นมเนาะมันจะออกมาเลยโอเคครับ และตัวไอน้ำที่ออกมาครับก็จะมีน้ำผสมออกมาน้อยกว่ารุ่นเล็กนั่นเองทำให้การ steam ของเครื่องนี้ครับไอน้ำออกมาจะมีลักษณะที่แห้งมากฉะนั้นเนี่ยตัวนมที่เรา steam ครับจะมีน้ำไปผสมในนมเนี่ยน้อยได้รสชาติของนมครับที่สมบูรณ์แบบมากกว่านะครับตัวหัวชงของเครื่องนี้มีขนาด 58 มิลครับซึ่งในระบบการชงเนี่ยครับจะมี boiler อีกลูกหนึ่งแยกขึ้นมานะครับซึ่ง boiler ลูกนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 800 ซีซีครับเป็นลักษณะการใช้การทำงานแยกกันระหว่างตัวหัวชงนะครับหรือว่า Coffee Boiler และ Steam Boiler ครับฉะนั้นตัวเครื่องนี้ครับสามารถใช้งานการชงกาแฟพร้อมกับการ steam นมครับแบบนี้ครับ นี่ฮะ นี่ครับโดยที่ตัวเครื่องครับไม่ได้สูญเสียความร้อนไปเลยฉะนั้นไม่ว่าคุณจะใช้ตัวการ steam นมเนี่ยเยอะหรือใช้น้ำร้อนเยอะครับอุณหภูมิเนี่ยจะไม่เกี่ยวกับตัวหัวชงนะฉะนั้นเนี่ยตัวหัวชงเนี่ยจะชงออกมาได้นิ่งตลอดเวลาเลยครับตัวเครื่องนี้มีกำลังไฟอยู่ที่ 2,650 วัตต์ครับแล้วก็มีปั๊มน้ำซึ่งเป็นปั๊ม Vibration เป็นปั๊ม Alga EP5 นะครับซึ่งเป็นปั๊มที่สามารถสร้างแรงดันได้ถึง 20 บาร์เลยครับและเป็นปั๊มที่ยอดนิยมสำหรับเครื่องเล็กเลยส่วนด้านล่างของเครื่องครับตัวนี้นะครับก็จะมีความสูงที่เยอะประมาณนึงเลยนะครับถ้าเป็นศัพท์การเรียกเขาจะเรียกเป็น side tall ครับซึ่งเราสามารถวางแก้ว take away ได้เลยเช่นเราต้องการทำเมนู dirty เราต้องการทำเมนูที่ใช้แก้ว 16 ออนซ์ 22 ออนซ์เราสามารถเอาด้ามชงใส่ครับแบบนี้ แล้วก็เอาแก้ววางได้เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ area ในการทำงานที่มากขึ้นด้วย แต่ถ้าเกิดใครครับอยากจะต้องการลดระยะให้มันน้อยลง เช่นต้องการใช้แก้วกาแฟร้อน เสิร์ฟเมนูเอสเปรสโซ่ร้อน อเมริกาโน่ร้อน ก็จะมีตัวตะแกรงแบบนี้ให้ครับ เราสามารถวางตะแกรงได้เลยนะครับ แล้วก็เอาแก้วมาลอง ซึ่งระยะเนี่ยมันจะสั้นลงนะครับ ตัวข้างล่างเราจะเห็นว่ามีไฟ LED 2 จุดนะครับ ตรงซ้ายกับขวาเนาะ ซึ่งไฟตัวนี้ครับจะช่วยในการส่องให้เราเห็นช็อตกาแฟในการทำงานมากขึ้น เห็นสีกาแฟ เห็นขั้นตอนการทำงาน แล้วก็สามารถ manage นะครับการทำงานได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้เครื่อง แล้วก็หน้าบาร์เราด้วยนั่นเองครับ และพิเศษครับสิ่งที่ชอบมากของเครื่องนี้ครับก็คือเป็นในส่วนของน้ำทิ้งครับ จากเดิมเนี่ยเวลาที่เป็นเครื่องเล็กเนี่ยเราจะต้องดึงถาดออกไปสไลด์ออกมานะครับ แต่ว่าตัวนี้สามารถที่จะต่อสายน้ำทิ้งได้ด้วย ซึ่งก็จะมีจุกให้ตรงนี้ครับ จะมีจุกยางซิลิโคนนี่แหละ เราสามารถถอดจุกได้เนาะ แล้วข้างล่างเนี่ยครับ มันก็จะลงในตรงนี้เลย เขาเรียกเป็นเหมือนกับเป็น drip tray เป็นซ็อกเก็ตข้างล่างนะครับ แล้วเราสามารถต่อสายน้ำทิ้งครับ แบบนี้ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ครับ เข้าสู่ล่างเครื่องได้เลย แล้วก็จะมีแหวนล็อกให้อันนึง ฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าเกิดเราทำซิงค์น้ำที่สามารถ drain ออกตรงได้เลย หรือว่าลงถังน้ำทิ้งหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็สามารถต่อตรงได้ มันจะเพิ่มความสะดวกสบายในการทำงานที่ไม่ต้องคอยถอด คอยเช็คว่าเต็มหรือยัง แล้วก็ต้องคอยเอาไปเทเพื่อไม่ให้น้ำล้น แต่มันสามารถ drain ออกได้เลยนั่นเองครับ ตัวเครื่องนี้เป็นระบบการเติมน้ำนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าจะมีแท้งน้ำ ใหญ่นะครับ 1.7 ลิตรนะครับ ซึ่งก็ถือว่าปริมาณเยอะพอสมควรเลยนะครับ เราสามารถใส่น้ำให้เต็มได้เลยเนาะ แล้วก็วางข้างในได้เลยครับ นี่ ในส่วนของอุปกรณ์ที่มากับเครื่องครับ ก็จะมีเป็นด้ามชงแบบนี้ครับ ต้องบอกว่าด้ามรุ่นใหม่ก็จะสวยมาก มีความแบบเปรียวครับ แล้วก็เป็นแบบสีดำด้านเนาะ ส่วนตะแกรงก็จะมีมาให้ 2 ตะแกรงก็คือซิงเกิลสำหรับกาแฟร้อน แล้วก็ double สำหรับกาแฟเย็นครับ ก็สามารถเปลี่ยนสลับได้เลยเนาะ มีสายน้ำทิ้งแบบนี้ให้ครับ แล้วก็นิดนึงครับลืมบอกไปว่าเกี่ยวกับระบบการทำงานของเครื่องตัวนี้ครับ การตั้งค่าน้ำเป็น flow meter ครับ ซึ่ง flow meter เนี่ยจะเป็นเหมือนใบพัดวัดน้ำซึ่งเหมือนกับเครื่องชงกาแฟเครื่องใหญ่นะครับในระบบของ flow meter นี้นะครับ ซึ่งการตั้งค่าจะแตกต่างออกไปจากเครื่องเล็กที่ใช้เป็นระบบ shot timer พอเป็น timer เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับเวลาในการที่เราเซตครั้งแรก เช่นเราเซตไว้ 15 วิ 20 วิ 25 วิ ปริมาณน้ำจะออกมาตามวินาที แต่ตัวเนี้ยถ้าเกิดเราเซตไป 30 ml มันจะออกมาเท่าเดิมทุกครั้งครับ ซึ่งก็จะมีความนิ่งของการไหลของน้ำครับ แล้วก็เรื่องของปริมาณน้ำที่เท่ากันไม่ว่าใครจะเป็นคนชงกาแฟเครื่องนี้ครับ และในส่วนของภายในที่เปลี่ยนครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวข้อต่อต่างๆ ระบบกันย้อนนะครับ แล้วก็ตัววาล์วต่างๆ ก็เปลี่ยนเป็นทองเหลืองครับ แล้วก็เป็น copper ทั้งหมด ซึ่งเพิ่มความแข็งแรงทนทานในการใช้งานระยะยาวด้วยครับ ตอนนี้เรารู้เกี่ยวกับเครื่องแล้วก็ฟังก์ชันหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไป test การชงสกัดและการ steam นมกันครับ ก็เครื่องนี้ครับก็จะมีระบบ pre-infusion เนาะก็คือการพรมน้ำด้วยนะครับแบบนี้นะ เห็นไหมฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการกระตุ้นรสชาติของกาแฟครับออกมาให้หอมเข้มข้นกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนั่นเอง steam นมเลยนะ นี่ครับเราสามารถวางได้เลยนะครับสำหรับตัวก้าน steam ไม่จำเป็นต้องยกขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวก้านรุ่นนี้จะเป็นก้านที่แบบยาวเนาะฉะนั้นเนี่ยเวลา steam นมเนี่ยเราสามารถ control ได้ง่ายครับ และนี่ครับก็คือผลลัพธ์ของการทำกาแฟกับเครื่อง Maximus PRO รุ่นนี้ครับและต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องที่ใช้ง่ายสกัดออกมาได้ดีครับแล้วก็ราคาสุดคุ้มมากๆครับใครที่สนใจเครื่อง Maximus PRO รุ่นนี้ครับสามารถเข้าทดลองใช้นะครับแล้วก็ดูตัวจริงได้ที่ WorldWide Coffee ทุกสาขาเลยครับหรือใครต้องการข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมครับก็สามารถทักหาแอดมินในแฟนเพจ WorldWide Coffee ศูนย์รวมธุรกิจกาแฟครบวงจรหรือว่า LINE @worldwidecoffee ได้เลยนะครับ